บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะ คุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ
แจ้งเตือนด่วนพี่น้องประชาชนใครที่มีบัญชีธนาคาร แล้วก็มีซิมการ์ดไม่ตรงกับบัญชีธนาคาร ฟังด่วนเลยค่ะกำหนดระยะเวลา หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน เริ่มตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไป บัญชีไม่ตรงกับชื่อในส่วนของซิมการ์ดโดนระงับทันทีนะคะ และที่สำคัญเป็นใครบ้างอยู่ในกลุ่มนี้ฟังด่วนเลยค่ะ หากคุณผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาร่วมรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับทั้งช่อง อัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศ ต้องบอกว่าบัญชีม้าถือว่าเป็นบัญชีที่อันตรายกับพี่น้องประชาชนคนไทยผู้ใช้บริการผ่านทางบัญชีธนาคารหรือว่าอินเทอร์เน็ตแบงกิ้งต่างๆเลยนะคะ ล่าสุดค่ะ ในส่วนของกสทช.ค่ะ ก็มีการแจ้งข้อมูลข่าวสารออกมาล่าสุดว่าหากซิมชื่อไม่ตรงกับโมบายแบงกิ้งนะคะ และท่านไม่ไปยืนยันตัวตนใหม่ ลบบัญชีทันที ระงับบัญชีทันทีค่ะชก็ได้มีการประสานงานกับหน่วยงานปปงธนาคารพาณิชย์นะคะ ก็มีการคัดกรองในเรื่องของซิมเถื่อนที่เป็นบัญชีม้าที่อาจจะมีการเชื่อมโยงกับบัญชีโมบายแบงกิ้งกว่า หนึ่งร้อยหก ล้านบัญชี จากบัญชีธนาคารทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านบัญชี ซึ่งตรงนี้จะต้องใช้เวลาในการตรวจสอบประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ วันโดยให้ทางธนาคารนะคะ รับช่วงต่อพิจารณาเงื่อนไข แล้วก็การระงับไม่ระงับบัญชีโมบายแบงกิ้งค่ะ เพราะฉะนั้นก็ฝากประชาสัมพันธ์ ถึงพี่น้องประชาชนทุกคนทั่วประเทศใครที่มีบัญชีนะคะ ก็ชื่อในส่วนของซิมการ์ดของท่านนะคะ ไม่ตรงกับบัญชีอินเทอร์เน็ตแบงกิ้งให้รีบติดต่อธนาคารเพื่อยืนยันตัวตนอย่างเร่งด่วนนะคะ หากท่านไม่ไปยืนยันตัวตนแล้วก็ไม่ไปติดต่อกับทางธนาคารก็จะโดนระงับบัญชี และก็เป็นการระงับบัญชีแบบอัตโนมัติเพราะถือว่าเป็นบัญชีม้านั่นเองค่ะคุณผู้ชม โดยการดำเนินการจะมีขั้นตอนดังนี้นะคะคุณผู้ชม หนึ่ง ธนาคารจะเป็นผู้รวบรวมบัญชีเลขบัตรประจำตัวประชาชนหรือว่าเลขหนังสือเดินทางค่ะ พร้อมกับเบอร์โทรศัพท์โมบายแบงกิ้งที่ผูกบัญชีกับทางธนาคาร ส่งให้ปปงตามช่องทางที่กำหนดเพื่อป้องกันไม่ให้ข้อมูลส่วนบุคคลรั่วไหล สอง ก็คือทางปปงค่ะ ก็จะมีการรับเรื่องข้อมูลเลข ไอ ดี บัญชีค่ะ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์โมบายแบงกิ้งทางธนาคารผ่านช่องทางอิเล็กทรอนิกส์ที่เข้ารหัสแล้วก็เปิดช่องทางการสื่อสารข้อมูลให้กับทางสกสทช เพราะฉะนั้นเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไป ถ้าหากใครที่เข้าข่ายแบบนี้นะคะ ไปดำเนินการให้เรียบร้อย ยืนยันตัวตนกับทางธนาคารให้เรียบร้อย หากท่านไม่ไปยืนยันตัวตน ถือว่าเข้าข่ายในส่วนของบัญชีม้า ถูกระงับบัญชีโดยไม่รู้ตัว ถูกระงับบัญชีแบบอัตโนมัตินั่นเองค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ